รกุลเอี่ยมอำภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พลตำรวจตรีนรวัฒน์เจริญรัชภาค ก็วันนี้นะคะในส่วนของหมู่บ้านเด็กโสสะบางปูสมุทรปราการนะคะ ก็มีจัดเตรียมชุดการแข่งค่ะ โดยน้องๆจะมาในชุดการแสดงอาเซียนค่ะ ขอเชิญชมค่ะ บางปูสมุทรปราการส่วนหนึ่งนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือน้องๆที่เข้ามาเรียนนะคะ ภายในหมู่บ้านเด็กโสสะแห่งนี้ค่ะซึ่ง
ที่ดีของเขา แน่นอนเขาอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่าคนบางคนที่มีพ่อแม่แต่เขาไม่มีชีวิตที่ดีกว่าลูกเรื่องการศึกษานะครับ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังให้เด็กเป็นคนดีของสังคม
ท่านทานก็เลยให้ไว้ ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณณรดาช่วยเล่านิดนึงว่าจริงๆการเป็นแม่โสสะเนี่ยวัน
ตีสี่ครึ่งนี่ก็ต้องตื่นแล้วค่ะ เพราะว่ายิ่งมีลูกเล็กเนี่ยจะต้องเตรียมพร้อมมาก เพราะว่าทั้งลูกเล็กแล้วก็